พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจพากเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ ถึงแม้จนทนได้ไม่ทุกข์หนัก เท่าลูกรักประพฤติตนเป็นคนชั่ว ลูกกี่คนทนเลี้ยงได้ไม่หมองมัว ไม่โศกเศร้าเท่าลูกตัวชั่วระยำ พ่อแม่ส่งให้ลูกเรียนเพียรอุตสา พ่อแม่ฟันฝ่าอุปสรรคแสนหนักเหลือ พ่อแม่ตั้งหน้าหาทุนมาจุนเจือ พ่อแม่ทำเพื่อลูกเจริญเดินก้าวไกล
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูพี่นิกอีกแล้วนะคะ และเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้วันชาติค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ความสำคัญของวันชาติและพระคุณพ่อ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อให้ประชาชนมีความสุข และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการระลึกพระคุณของท่าน และพระคุณของพ่อ เราจึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันพ่อ และวันชาติไทย เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ และเพื่อเป็นการเทิดทูนพระคุณของพ่อที่ให้กำเนิดเลี้ยงดู และสั่งสอนเรามาค่ะ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ดูแลท่านยามที่ท่านแก่ชรา ดูแลยามที่ท่านเจ็บป่วย แบ่งเบาภาระที่เราสามารถทำได้ เช่น ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำให้ท่านภูมิใจด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อ สวมเสื้อสีเหลือง ทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพร เพื่อเป็นการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จุดเทียนชัยถวายมงคล เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ มอบดอกพุทธรักษาให้แก่คุณพ่อ ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับพ่อ เช่น วาดรูป ให้การ์ดวันพ่อ ปลูกต้นไม้
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ และกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกับคุณครูได้ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย